ทั้งยอดเออ
ครับสวัสดีบรรยากาศออนสดนะฮะ ตอนนี้เราทำพิธีสรงน้ำพระนะฮะ
เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
คุณหญิงแสนดีเพิ่นอยากสงยายซ่ากับพ่อใหญ่เต่าเพิ่นสมหวังในชีวิตคู่ฮะ <laughs>
อันนี้ก็สวดด้วยกัน
สวดสวดสวด
ต้องต้องต้อง
ค้าขายรวย
ต้องสงผู้นั้นก่อนแม่หมายไว้ที่หลัง
โอ้ย ตกจะได้ โอ้ยเอาพี่ครูจะนั้นมันยังกันสงกรจะต้องดีนะ
ยายเต่ายายสามานั่งคู่กัน
แมน เอาสงน้ำพระก่อนเดี๋ยวพระเตาทั้งพระสงฆ์ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆอย่าเฮ็ดโขกหัวเพิ่นเด้อบาปยกขึ้นสูง เทลงมาจะจอมเออยกขึ้นเออนั่นล่ะ
พอละพอละ
รูปเอาน้ำอยู่ตัวน้ำตัว
ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้ต้องทำทุกปีนะสงกรานต์ต้องทำให้แบบเนี้ยทำแบบเนี้ย ทุกปี นี่สงกรานต์กลับมาก็มาหดน้ำพ่อนี่แหละ พ่อนี่ผู้เดียว
มานั่ง
ถ้าพญาเต่าพระสงฆ์พระก่อน
อันนี้สตรีมมิ่งสดนะเนี่ย สวัสดีครับคนดูณตอนนี้นะฮะ กล้องตื่นเช้ามามันสิใส
ท่านเจ้ากะกำลังเดินทางแล้วส่วนมากเนาะ
เดี๋ยวนี้ผู้เมื่อมื้อนี้ผู้สิบเอ็ดบ่
มื้อนี้ชีวิตบ่ ตอนรถนี่สิติดไปแต่ไหนแล้ว
เพราะว่าคนมาจากวัดนี่หลาย คนขึ้น
อันผู้นั่งข้างหน้าใครดอกแอร์ผู้นั่งกระบะแหม่เออสาดน้ำกันแล้วติ
เฮ้อ อันมื้อเช้ารถสิบล้อนึงก็เต็มอีกรีมาแต่ปะอ้อย
อืม
มื้อเช้า ล้นทิบๆมาเนาะ
ตอนนี้ลูกค้าเรากำลังแออัดครับผม
คนมาอยู่
ไอ้แฮม
ขึ้นแล้วก็นาหันมาเลย
ไหน
นั่งกด
เด้
เบ็ดแล้วเบ็ด
โอ้ยลูกชายเจ้าของก็หน้าร้านคือกันแหละ
โอ้ยว่าเบ็ดมันจะออกไล่วะทีแรกมันหรอบ่
แล้ว
โอ้ยบ่ได้เต้นยองยองแงกซื่อ
น้ำอีกน้ำอีกก็อีก
ขี้เกียจคือตากแดด
เราจะได้มาซื้อแฟรนไชส์ดาวฟ้าเป็นขายเนาะ
<laughs> แฟรนไชส์ดาวฟ้า
เพื่อนโตแล้วไป
ได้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 
สาย เนาะ
อย่าไปเล่นเว้ย หนี่แม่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 
อ้าวไปจักของสูงของต่ำเนาะ
ดื้อบ่แม่นแนวแล้วบาดนี่เอาแล้วบาด
โอ้
หาดื้อ จุดเทียบหลาย
<laughs> น้อง
ขี้กากจะกินหำ
มีคนคอมเมนต์ว่าน้องหญิงแสนดีสวยมาก
น้องหญิง
น้องหญิง
สาธุ
มาขึ้นหนึ่งกะพ่อหาลอยบ่
เมื่อคืนนี่หกพู้นเดะกว่าพู้นเดะมันงึดอยู่ แล้วคนก็นำเบิ่งย้อนหลัง อ่า หมื่นสามเดี๋ยวนี้
อืม
ครับ
มันเด็กมีไผนำเบิ่งดอกน้ำขึ้น
โอ๊ย ผู้ใดมาทันมันก็ มันก็คักแล้ว
ก็บ่เด้อช่วงเขากินกัน
สี่ทุ่ม
สองทุ่ม เริ่มสองทุ่ม
สามทุ่มสี่ทุ่มบ่แม่นบ่ไปจากหัน ไปจากหันสี่ทุ่มบ่
ภาพมันใสเลยตอนนี้ มันมันเช้ามา เช้ามามันจะใส
อู้ใครบ้าง